ส่งไปตายกี่คนแล้วล่ะ
มันติดอาวุธหนักไงพวกเนี้ย
ไม่ ไม่ไหวแล้วฮะ เจอกันด้านล่างครับผมไปละเจอกัน
ตั้งค่าภาพก่อน
นะจะมีใครเปิดประตูออกมาอีกไหม
ดูดิ ส่องดูเลย แคม ไม่มีนะ
ไม่รู้ว่าออกขวาละ
เฮ้ยแปลกว่ะเรานี่ไม่มี
ไปเอาแบบลงมาดูข้างล่าง
มีแล้ว
มันอยู่ด้านล่างมันอยู่ด้านล่าง
โหยิงแบบโกงไม่ตายด้วย
พี่บอล
พี่ก็ออกไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยกระจกเหี้ยอะไรเนี่ย มึงกันกูตกเหรอ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโทษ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 
เฮ้ย
นั่งไว้นะนั่งไว้นะ
<laughs> ยิงไปแล้ว เม็ดนึง
แหมแต่งตัว
ขาหักเลยกู
เป็นคนใส่สูทไปได้ แหม
ปิดประตูไม่ได้
ล่วง เกิดความลังเลเกิด 0.5 วิ
เปิดเทีย
เจ็บไหมนะคนถือโลก
ไม่
ฝนตก
เปิดประตูมาอีกกำลังจะจับเลย น่าจะตายแหละ
มีอีกนี่
ชั้นล่างอ่ะมันยิงขึ้นมาตัวหนึ่งอ่ะเรายิงไม่ได้มันมุมอับอ่ะ
มุมอับเลย
ชั้นล่างมันมุมอับมีตัวหนึ่งแน่
มุมอับปะล่ะ
ๆอะไร
ตุ้มตามตุ้มตาม
โผล่มาไหม
เอางั้นเลยเหรอมุมอับ
อ๋อเขียนแล้วว่าเข้าห้องกูไปได้ไงเนี่ย เฉย
แม่งคุยกับอากาศเลยกูตะโกนหาสัตว์แต่ห้องนี้แม่งว่าง
ตาแดง
โอ้ยห้องนี้มันอะไรเนี่ยแม่งควันขโมงเลย
ไม่ไหวเลยเจ็บขาหักสองข้างแขนหัก ข้าง
ขาข้างหนึ่งมาจากเพื่อน
แค่นี้ก่อนก็ได้
รู้แล้วมันอยู่ไหนไป
อยู่ข้างหลังนะข้างเหนือ
ดาว เดินตามนะ ดาว
ลงไหม มือชิบหายมองไม่เห็นเลย
กระสุนหมด รีโหลด โอเค ซ้ายประตูเปิดขวาประตูเปิด ดาว
แบบ ที่แบบฟูโตก็บอก
ข้างล่างตายตัวหนึ่ง
อย่านะ full auto ผมกลัวนะ
ทำไมอะ
ถือโล่ก็ไม่รอดนะ
<laughs>
<laughs>
ไม่เป็นไรว่าตานั้นมันไม่ได้ full auto แต่มันแค่ยิงจำๆเฉยๆ
ข้างล่างมีคน
Entry team to TOC. One suspect down, responsive.
มา
เฮ้ย
กูจับให้
ลงล่างนะ
จับแล้วนะ
ดูนี่นะ โอเค
It's my birthday.
โล่ใช้ไม่ได้ละ
ห้องนี้แป๊บ ห้องมืดอ่ะห้องมืด
เออ
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
บันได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  กำลังขึ้นกำลังขึ้น ห่วงเก็บไอ้นี่
ไป
หันขวาเจอเลย
มาบอก
ไม่รู้ว่าเราตาย
High ground to TOC.
สวย
Suspect down. Down on your knees, hands up. Element to TOC. I got an officer down.
ไหนครับขอดูมุมกล้องของคนอื่นบ้าง
น่าจะเละนะผม
วัดไปเลย
แผนเป็นไงบ้างครับ
เออขาหักสองข้างแขนหักสองข้าง <laughs> เอวหักสองเอว
โอ้ยไปเข้าโรงพยาบาลเถอะไม่ต้องสู้แล้ว
ชิงไหม
ตรงไหน
แหมบุกสนุกกว่าเดิมนะ
อ้าวนี่มันทางเดิม
มีอะไรปล่อยอย่างเดียว
ถ้าเข้าไปแล้วโดนยิงก่อนก็ตายแค่นั้น
ชั้นล่างยังไม่ได้ลงเลยสักรอบตายก่อน
เราฆ่าไปคนหนึ่งเมื่อกี้ ก่อนลงมา
หน้าแดง
กำลังลงไปอีกรอบนึง
เลียนเยอะว่ะ
ไม่มันมีลงไปอีก
Lead to TOC. Suspect restrained and under our control.
ปืนอยู่ไหนปืนมันอยู่ไหน
ข้างนอกเคลียร์ยัง
Hands on your head, move!
โอ้รอกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่เคลียร์
ชั้นหนึ่งยังไม่เคลียร์
มันทิ้งปืนไปไหน
แต่หนึ่งมีหนึ่งศพ แต่ยังไม่เคลียร์
อร่อยนะคิง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
กินได้ก็กินไปแล้วไอ้
อะไรวะเนี่ยมันตายแล้วชูนิ้วโป้งด้วย
Entry team to TOC.
ตายตรงไหนวะเนี่ย
Civilian secured.
อ๋อคนเดียวกันโถ
มัดหน่อย
TOC. Civilian good to go for evac.
ฮะ
TOC to high ground. Roger. Trailers inbound.
เสียงนี่มันคืออะไรกัน
อ๋อไอเหี้ยห้องเดิมเลย
เดี๋ยวเลเซอร์ใครเลเซอร์เพื่อนเราเหรอ
โอ้ยเหี้ย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจไม่เป็นไร
อ๋อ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 
อืม
ยิงเกาะยิงเกาะยิงตัวเกาะ <laughs> ยิงตัวเกาะด้วย
<laughs>
จะอุตส่าห์ปาดี
ชั้นล่างมี เห็นคนยืนแต่ว่า
ตกใจหมดเปิดประตูมา
บอกให้นั่ง อยู่ full auto ใส่แม่งเลย
Turn around. Keep your hands up.
พอดีนะติดของ
ไปไหนแล้ว
หรือเปล่า
Element to TOC. Civilian standing by for trailer.
TOC to entry team.
ไอ้นั่นไปไหนแล้วอะ
Copy. Move on.
จับยังวะยังไม่ได้จับไอ้นั่นเลย
คนไหน
ไอ้คนเสื้อม่วง มันหายไปไหนก่อน
เอาเอาเอา
ไอ้ตรงไหนวะข้างบนเหรอ
ด้านล่างด้านล่าง
ตรงหน้าประตูวะ
ขวายังเปล่าคิง ซ้ายอะซ้ายซ้ายซ้าย
เหมือนจะอยู่ในมุมนั้นอ่ะเหมือนจะยิงไปจาก
มุมนั่นแหละ ระวังประตูเปิดนะ
เมื่อกี้โดนเกาะ
เฮ้ยหายไปไหนเนี่ย
แบตแรงหมดแล้วอ่ะ
นั่นแหละ flashbang
<laughs> น่าจะแฟดแรง ด้วย
แล้วเมื่อกี้ใครยิง
ก็เหี้ย
<laughs>
ไม่ใครทำพี่อะไร
คิงใช้ไอ้ C2
โดนหลังเข้า
หลังเข้าเหรอ
ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
ชั้นใต้ดินเนี่ยเดินอ้อมบ้านไป ไม่ใช่ทาง
ขวามาเตอร์ขวา ขวาอีก
ได้
อ้าว
เอาป๊อปเดินเดินไปเดินเดินอ้อมอ้อมตึกไปเดินอ้อมตึก
นั่นน่ะ
ด้านหน้าก็ได้ด้านหน้าก็มีทางลงอยู่
ไป
เดี๋ยวตายกันหมดเลยเหรอ
จำได้อยู่
ได้ออฟเดินอ้อมตึกไปก็ได้
ทางนี้เหรอ หรืออ้อมอีก
มันจะอยู่มัน
มืดจัง
ไปทางข้างหลัง
เจอแล้ว
ไอ้เจ๊เอตัวเอง เจ๊เอตัวเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ในตึก
ไม่มี
ไม่มีไม่น่ามีมีแต่ชั้นล่างนะชั้นล่างมีสองตัวมีตัวปืนพกตัวหนึ่งแล้วก็ปืนกลตัวนึง
ออกตึกออกตึก
มันไม่เห็นก่อนเลย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ซ้ายซ้าย
มืดจังวะ
เลี้ยวซ้ายตรง
ตรง
ซ้ายเหรอ
ไปตรงไป
ไปตรงไป
นี่เหรออ๋อ
นั่นแหละชั้นล่าง
ไหนวะ
มันเลย
เอาไม่เห็นนะมันยิงอะไร
ขวา
เหมือน
ลงลง
ปืนพกตัวหนึ่งปืนกลตัวหนึ่ง
โอ้ยอย่า
น่าจะปืนพก
สั่งม็อบสั่งม็อบ Desert นะ Desert นะเมื่อกี้ Desert เดินขึ้น
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้วจับเลยทิ้งแล้วจับเลยรีบจับก่อนมันจะชักมีดมาแทง
โอ้เฉียไอ้สัส ดีนะแก๊สช่วยชีวิตกู
I was just doing what I was told.
มีคนนะมีคนปืนกล
Suspect here ready for escort.
มากมีคน
TOC to entry team.
ระวังมันออกมา
ไป
Copy entry team. Notifying trailers.
พี่กล็อกพี่กล็อก
พี่ล็อกตกยุคแล้วตีนถีบอย่างเดียว
ประตูมันประตูเหล็กไงประเด็น
มันเล็งรอแล้ว
ประตูไม้พอว่า
ปืนกลตัวหนึ่งปืนกลเท่าที่เรารู้นะแต่ไม่รู้ว่าเราเข้าไปไม่ถึง
แล้วปืนในตัวนี้อยู่ไหนวะเนี่ย
มันโยนเข้าป่าแล้วมั้ง
หาย ตายเอาที่ตาย
ทำไม
ดอกเหลือกี่ตัวไม่รู้
ทางแม่งไม่ใช่ชีวิตกู
เอา เอาไอ้ objective fail ไปแล้ว
ใช่เฟลไปแล้ว
มันให้เราจับไอ้นั่น
ใช่ full auto ใส่มันไปแล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไม่หมดนะยังไม่หมด
Officer down, requesting immediate Thames. Keep your hands up.
ไม่เป็นไรแล้วทีแรกก็ทำตัวประกันตายเหมือนกัน
Roger that. Continue with your mission.
เจ็บตายแน่
เดียวกันใช่ไหมคนเดียวกันใช่ไหมเสียงตีน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมหวานหมู
จากไหนวะ
ไปแล้วอีกหนึ่งศพ
ขวา
ซ้ำเลย
เอ้า
อีกหนึ่งศพ
อืม
เรียบร้อย double double
หวานเจี๊ยบ
มันยิงจาก
ตายหมดเลย
จริงจากไหนวะตาย
หน้าประตูแล้ว
สองตัวเลยหลังนอกประตูแล้วแต่ประตูอีกตัวหนึ่ง
แต่ ไม่เห็นมันเลย
นี่คนมันตกใจอะนะ full auto ก็ไม่ได้
แล้วกลับมาที่เดิมนี้นะ
TOC to entry team.
ใช่
เมื่อกี้วอร์มเมื่อกี้วอร์ม
Negotiations have fallen apart. Secure the premises.
<laughs>
Suspects are
วอร์มจนกูอยากจะชัก AK แล้วเนี่ย <laughs> มี AK ไหมเนี่ย
ไม่มี
มันก็มีนะ AK 103
มันไม่ให้เขาเอาปืนสูมาใช้ รู้แล้วเป็นหน่วยสวอตนะนี่ SA มากไป
Hands up now! Drop to your knees!
มาเล่นภาพเสี่ยวกันดีกว่าเรา ชั้นล่างนี่ปัญหาเยอะเนาะเดี๋ยวลงไปเคลียร์ก่อนเลยแล้วกัน
มีหนึ่งคน
Put your fucking hands
จะไปเล่นหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้อะยิงแหลกอะ
Hands on your head!
ไม่นั่งตาย
เฮ้ย
ไม่สั่งด้วย
โอ้โหโดนไปเต็มๆเลย
เออ
ตายอ่ะ
ไม่ตาย ในห้องอ่ะในห้องมันยิงกูเฉย
High ground to talk. Suspect is incapacitated.
ข้างล่างตายหนึ่ง
TOC reporting.
ระวัง นั่นไง
เอ้าประตูเอ้ย ในห้องมันยิงไก่เข้ามาด้วย
ยิงไม่ได้นะยิง
อ้าวชิบหายโดยตัวของกูไปแล้ว
อะไร
High ground to TOC. We got one fatality suspect.
มีคนไปแล้วหนึ่ง
จะยิงไอ้คนนั้นไงแต่ว่าเราไปยิงจอดตรงประตูพอดีมันเลย wallbang มาหา
Element to TOC.
นายไปไหนเหรอ
Requesting temps.
เราถือโล่เดินตามนายแล้ว ไปไหนแล้ววะ ไหวเหลือเกินแมลงสาบนี่
ด้วยผลบาปการคนถือรถจะอยู่รอดคนตั้งทีม
ไปไหนแล้ววะ
ทำไมมันยังอยู่วะ
ไปไหนแล้ว แวะ เวท ไปไหนแล้ววะ
โอ้ทำไมรู้สึก มันแหลกๆ
มึงไปรักษา ว่าแต่ตายหมดแล้วเหรอ
อย่าง
อยาก หนึ่งศพ
เออ What the fuck
TOC reporting.
อะ
Copy that, entry team.
มันอยู่ไหน
ที่ไหนอะ ไม่รู้ว่าเราเล่นชั้นล่างล่างสุดเลย
ไม่รู้เลยด้วย
แต่ไม่รู้ว่ายิงมาจากทางไหนมองไม่เห็น
ที่เป็นยังไงมันก็ยิงก่อนแล้ว
เฮ้ยยิงยังไง
ชั้นล่าง อ๋อกูโดนตัวนั้นยิงเหรอแย่จัง ยิงทะลุมาเอ้ยกระจกมาด้วย
Great work, entry team.
โอ้ย
Keep it up.
เหี้ย จากตรงนี้ยิงถึงตรงนี้เลยเลย ตายชิบหาย
Turn around slowly. TOC. We have a civilian in custody and ready for transport. TOC to entry team.
เดด
Roger. Trailers inbound.
ยิงเจ็บ เดด
อู้
แหละ
มีสองตัวมันมีสองตัวเหี้ย
แหละ
ยืนกันอยู่สองคนเลย
ในห้องเนี่ยนะ
ชั้นล่างชั้นล่างห้องนั้นยังไม่ได้เช็คเลย แต่ชั้นล่างมีสองตัว ลงไปเจอเลย
สามต่างหาก
ลงไปแล้วไปเจอสองตัว
อร่อยมากเลยครับขอบคุณครับ
มันยิงโดนไปโดนไป
อืม อร่อยแล้วก็ร้อน เฮ้ยพี่พลิก พลิกขวา
ในนั้นมีในนั้นมีสองตัวเลย
โอ้โห เปลี่ยนปืนดี
ไม่ไหวแล้วมาเตอร์เอาไหม สัก50 นัดไหมกาดแม่ง
ก็ดีนะ
ใช่ไหม
This is TOC.
เออ
Failed your objective.
<laughs>
Collect what you can.
เชี่ยสู้แม่งไม่ ได้
Report to TOC for debrief.
ส่งไปตายกี่คนแล้วครับ
กลุ่มละ4 คนกี่รอบแล้วครับ
Entry team, negotiations have fallen apart.
ในจุด
Move to secure the premises.
โป่งโป่ง
Suspects are highly volatile.
โป่ง
ในจุดนี้ยิงไม่ขึ้น
เปิดไม่ได้ด้วยเหรอวะเกมนี้
เอ้ยขวามีเหรอ
เฮ้ยหน้าประตูมีนะ
ตายสองข้างใน ไหนลองหัก ข้าง
ปอมันถือคว้าอยู่มาควักอะไรออกมาไม่ใช่ปืนเป็นกล้องไอ้เหี้ยกูว่าอยู่
ใครควักโทรศัพท์มาถ่ายรูปไง
ใช่เพิ่งเคยเจอครั้งแรกกันตอนแรกตอนเนี้ย
ถ้าเรา
เจอตั้ง
ไปไอเนี่ยอะไรวะเรียกว่าไป ทำ action อะไรที่มันแบบ
Reporting. Great work, entry team.
รุนแรงอ่ะมันจะถ่ายรูป
จะดูนะ
แล้วมันก็จะดราม่าใช่
อ้าว เฮ้ยเมาส์ตายปะโถเอ้ยแย่ละ
ดีมากเลย
เฮ้ยเมาส์
อะไรว่าใครเปิด AV ไว้น่ะ ไหนรีโมทกดเล่นต่อได้ไหม
ไอ้แยะไอ้แยะ
ไปดูต่อเลยนะ
<laughs>
ได้ก็ทำไปแล้ว ดูเลย
เอ้า
ก็ตำรวจกันตำรวจโอ้ย
นี่เลยฟิสิกส์
ตายแล้ว ตายไปแล้วตายไปแล้ว
ข้างล่างเพียบเลย
ใช่ล่างเพียบเลย
เราเก็บไปสี่ศพแล้วแต่ว่าข้างล่างมี
โอ้โอ้ยแม่งมันนัวเหลือเกิน
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
โล่เราไปไหน
เฮ้ย เข้าห้องน้ำทีไรไม่เจอคนเลยวะ สงสัยพวกนี้กระเพาะเหล็ก สวัสดีครับผมบล็อกเอง
เข้ามา
TOC to entry team. Copy entry team. Notifying trailers.
เฮ้ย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 หลังเลย
เออ มีรางด้วยเหรอ
แต่เอตัวเอง โอ้ย
ข้างล่างข้างล่าง
มีเพื่อน
จะเอตัวเองจะเอตัวเอง
Hands up now! Drop to your knees, those hands! Get down and keep your hands on your head!
มันดื้อไม่ยอมลงมือ
Hands up! Get your hands up! Do it now! Hands on your head!
มันชี้ไปไหน
ไปไหนอะ โอ้หลัวเหลือเกิน
เหยียบอ่ะ ขาโดนยิงขา
Police, hands up!
รีโหลด
Take your hands off me!
โอ้ปิดประตูก่อนเหี้ย
ประตูน่าจะกว่าเดิมนะ
Roger, entry team. Great work. Keep going.
ลมควันไปแล้ว
All the bullshit.
ลมควันไปแล้ว
TOC to entry team.
ดูข้างล่างด้วยนะเดี๋ยวมันยิงขึ้นมา
ดูข้างหน่อย
ร่วงหนึ่ง
บอกไม่ทันพูดไม่ทันขาดคำเลย
ตายแล้ว
ข้างล่างตายแล้ว
ยังไม่ตายไม่ตายแต่ว่าไปเอาแขนซ้ายกับแขนขวาฉันไป
no
TOC to element.
เสียแขน
ความมันยับลงไป10%
Standing by.
ผมมองไม่เห็นอะไรเลย หมดแล้ว ด้านล่างหมดยัง
หนึ่งอ่ะกูล็อกล่าง
เคลียร์นี่อยู่
ไม่เคลียร์
เคลียร์
ออกมาจากข้างนอกแล้วนะ
ไหนแล้ววะ
ไม่เชื่อมันติดอะไร ไม่ตายอ่ะ เออ มีตัวนึง เอาเชีย ไอ้สัส
กดตัวกล้องเพื่อนๆสิล่วงหนึ่งล่วงสอง เหลือคนหนึ่ง
มีสองตัวเชีย
What ไม่มี
หวะ
เอาคือกูตายตรงบันไดเลย ระวังนะ
เฮ้
ล่องบันไดนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้
ไอ้สัส โอ้โอ้โอ้
Turn around slowly. Turn around and stay still.
มึงมางี้เลยเหรอ
Element
TOC. Suspect is restrained and ready for trailers. TOC to entry team.
เอ้ยโคตรแย่
Roger. Trailers inbound.
ยังไม่เสร็จ แสดงว่ายังเหลือ
High ground to TOC. Evidence bagged.
เดี๋ยวตำรวจกันใช่ไหมตำรวจด้วยกันใช่ไหม
จับกลุ่มเอาโน้ต
ตกใจเงาตัวเอง
Hands up now! Drop!
TOC reporting. Roger, entry team. Notifying medical.
เดี๋ยวฉันจะดิ้นแล้วมั้ง เดี๋ยวฉันนอกอีก
ชั้นล่างเคลียร์ยัง
ล่างเหรอกำลังไปเคลียร์เนี่ย ตำรวจด้วยกันใช่ไหมฮัลโหล
ฮะ
เคลียร์ตำรวจด้วยกัน
ฮะฮะฮะไหนไหนไหน
เออต้องจะไปตามไหนต้องจะไปได้เนี่ยดี
ไหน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  ไหนฮะไหน
เก่งจากทางขวา
ร่วงตัวหนึ่ง
Let me see those hands. Get down and keep your hands up on your head.
TOC reporting.
Do it now.
พวกมึงมีฝรั่งซอสแน่
Put your hands up.
สิบเหลี่ยมปะช่างแม่งเหอะยิงไปละ สิบเหลี่ยมปะ นั่นไงสิบเหลี่ยมจริงด้วย
TOC to high ground. Roger that.
ๆลบ 50
Medical assistance is standing by.
ไม่ตายเนาะ ไม่ตาย
ตาย
<laughs> ยิงโดนหัวใจ <laughs> กระสุน AP ด้วย
Get down! I want to see hands. Down! I want to see hands. Hands on your head.
ข้างในห้องมีแน่เอาไงอะ มีของดีไหม
Turn around and stay still.
ระเบิดไม่มีฮะ มีใส่ lockpick ด้วยบลูทูธ
Element to TOC. We have an individual in custody.
ประตูเปิดอยู่แล้ว
This is TOC. Roger, entry team.
โล่ใช้ งานไม่ได้
Great work.
ถีบไหม
จอมันลายหมดเลย
Police, get down!
ตายหนึ่ง
โอเคจะเข้าไป เคลียร์ เฮ้ย เคลียร์หน้ามึงอะโอ้โหนี่ไงเคลียร์แม่งเคลียร์เลยแขนซ้ายฉันไปแล้ว
เคลียร์เคลียร์
ตายสอง เคสเอ้ quest เสร็จละแสดงว่าหมดละ
ฮะ
ตัวที่เป็นโจรหมดละ
เหรอ
Suspect is deceased.
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
Copy that, entry team.
ในที่สุด
Notifying morgue.
พักเดินไปเหยียบระเบิด
<laughs> เหยียบระเบิดตายหมด
Entry team to TOC.
หลังมาจากเกม Zero Hour แม่งวางระเบิดทุก
TOC to element.
ประตู
Copy. Clean house, and we'll take them out.
โอเคที่เหลือก็หาแค่ของ
<laughs> ฟิสิกส์
อะไร
ชอบ แม่งฟิสิกส์มันอาร์คเลย
<laughs> ดิ้นดอกดิ้นดอนไหม
เออ
หันหลังมา
Stay down and turn around.
เอาอีกชนีนี่มานี่
หลัง
ไม่โหดร้ายกับพินเท่าไหร่
They wouldn't let us leave.
TOC. Civilian cuffed and ready for trailers.
TOC to entry team.
Element to TOC.
บอกแกเอาเด็กไว้ไหน
Suspect is down.
Trailers inbound.
ฉันมาตามหาเด็ก
<laughs> เด็กไม่ต้องเป็นเด็กวะ
<laughs> ห้องลูก
ปืนพกพอแล้วมั้งเดี๋ยวเผื่อยิงให้ตายอีก
Ground to TOC. Collecting evidence.
Collecting evidence
นี่ไงเด็กเด็กจริงด้วย ทั้งชายทั้งหญิงเลย
เฮ้ยเหี้ยมึงตกมึงใครเนี่ย
Hands on your head, move!
วิดีเที่ยวก่อหูกูเลยตกใจหมด
Protocol.
อืม
Lead to TOC. One civilian detained.
This is TOC.
ยังไม่เสร็จ
Copy that.
เยอะจังวะ
ไม่หมด
ปาร์ตี้เนี่ย
เดี๋ยวหาของปะ
ของอะได้แล้ว
อ๋อ เหลือแค่ตัวประกัน
ตัวกันทั้งหมดอะ
เฮ้ยทำไมมันเหลือสองคนแล้วมันชนะวะ ไอ้ตอนตายก็ตายพร้อมกันหมดเลยตอนนั้น
<laughs> ยิงไม่โดน โดนยิงแล้วเกาะเด้ง มือไม่นิ่ง
TOC to entry team.
อะ อะไร
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
หนังเอวี
อ่ะมีหมดด้วยเหรอ่ะ
ฮะ
โอ้เพิ่งรู้เนี่ยนะว่าไอ้อะไรวะไอ้ที่มัดมีหมดด้วย
Hands up above your head.
ที่มันหมดเลย
เอาจริงดิ
Turn around. Keep your hands up.
เนี่ยกดเองไม่ได้ กดได้นะแต่มันไม่มัดให้
ยิงซ้ำได้ไหมเนี่ย
TOC. Civilian cuffed and prepped for evac.
ลบอีก 50แหละ
TOC to element. Roger.
Hands up, do it
Trailers
เดินเล่นดีกว่า
now!
inbound.
Hands up! We've got this under control.
เย่
อ่า
Element to TOC.
เสร็จแล้วเย่
We have a civilian in custody and ready for transport.
โอ้ในที่สุด
เออ
TOC to entry team.
10 นาที ไม่อะ
เฮ้ยคะแนน
1 ชั่วโมง
Object Photo อะไรเนี่ย
กล่องเหรอ
ขาดหนึ่งดาวออฟฟิเจอร์ขาดหนึ่งโออีเดนแม่ง
เอา officer หายไปไหนหนึ่งคน เอาหาโลพาสิบเฮ้ยไม่ตายคนนั้นไม่ตาย
เย่
ถ่ายรูปคนหล่ออย่างเงี้ยลงไปนอนกับพื้นเลย
เอาปีไปเลย